สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้าพี่น้องจ้า เจอกันอยู่ทงฮ้อนฮ้อนพี่น้องจ้าเอาควายกินน้ำ เอาควายกินน้ำ โอ้ยฮ้อนเทเดมือนี่ ฮ้อนกระจมฮ้อนหนาวกระจมหนาวเนาะพี่น้องจ้า เบิ่งโพ เอาควายมาหาเลาะกินน้ำพี่น้องจ้า ฮ้อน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 กระดอเบิ่งโพ ป้าแดด เข้าห่มก่อนเด้อ เข้าห่มก่อนพี่น้องจ้าจะเอ เข้าห่มละเข้าห่มละ เอาควายกินน้ำพี่น้องจ้า แดดพิลึกพิลือ แดดแดดตอนเที่ยงพี่น้องจ้าเบิ่งโห ควายเบโจเอาเข้าแล้วผูกข้างหลังโห เหลือควายมนิสายังบ่เข้า นั่งก่อน นั่งเศร้าห่มก่อนเด้อ อึบ นั่งเศร้าห่มก่อนพี่น้องจ้า โอ้แดดกระดอกกระเดีย แดดจนเป็นยิบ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 มาพี่น้องจ้าแหนมไปหันเป็นยิบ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  มันสิเข้าเดือนสี่เดือนห้าแล้วเนาะพี่น้องจ้ามันสิเข้าหน้าโหน มันสิเข้าหน้าฮ้อนล่ะ มันสิเข้าหน้าฮ้อนมันก็เลยแดด มันหมดอันงานนั่นนะล่ะพี่น้องจ้าหมดงานกาชาดล่ะ หมดเดือนสองเดือนสามแล้วก็ฮ้อนได้บัดเนี่ย อีกสองสามเดือนก็เฮ็ดหน้าอีกแล้วเนาะพี่น้องจ้า พฤษภามิถุนา เบิ่งอากาศแดดแดดพี่น้องจ้าเบิ่งเด้อ อากาศทุ่งนาวันนี้ โคตรโคตรเลย นั่งอยู่ห่มในมนิสา พี่น้องจ้า บ่มีควายแล้วเขาเก็บควายหมดแล้วพี่น้องจ้า ตอนแรกพุละบัดนี้เต็มทุ่งนาอีก ตอนนี้ไม่มีแล้ว มีแต่ท้องนาเป็นเอิดเติดเลย เขาเก็บควายหมดละ นั่งเศร้าโหม มองพุทธคุณตาไถพี่สั่งผู้เอารถไถลงไปไถนา ไปปานคันหนาบ่ ตาเอารถไถลงไปพี่น้องจ้า ฮ้อนแดดคัก มาถึกลอตเตอรี่ในบ่มืออื่นมือหื้อนี่สิได้กังเนาะพี่น้องจ้าเอานะซื้อ เฮ็ดหัวออมไว้เลี้ยงควาย หน้าเจ้าของนี่เฮ็ดหัวไว้ออมไว้เลี้ยงควายพี่น้องจ้าสบาย ปล่อยเลยตื่นเช้ามาปล่อยเข้าอัน คอกเจ้าของเลย หน้ามีเท่าใดออมไว้ให้หมดเนี่ย ออมไว้เลี้ยงควายเนาะ สบายเลย ถึกลอตเตอรี่เนี่ยเด้อ สิอ้อมนาไว้เลี้ยงควาย เฮ็ดฟาร์มควายเลยเนาะพี่น้องจ๋า เว้าไปซื่อๆหั่นละเฮ็ดบ่ได้ดอก เบิ่งพู้ท้องนาอันกว้างไกล แค่หน้านี่ยี่สิบเก้าไร่พู้นใดพี่น้องจ๋า แค่แค่พื้นที่เฮ็ดนานี่ยี่สิบเก้าไร่ ยี่สิบเก้าไร่ สวนอีกสวนยางอีกบ่งเฮ็ดอันไหนอีก โอ้ยฮ้อนเด้ ไปเบิ่งควายดู ไปก็บ่มีอันห่มอยู่บ่งอันน่ะควายพัด บ่งควายนอนนำบ่มีห่มอยู่ ไปนั่งอยู่ห่มคอกควายพู้นบ่ ไปนั่งอยู่ห่มแม่หยังอันนี้บ่แม่นเขียดบ่ เบิ่งดูนี่ บ่แม่นเขียดบ่ งูกระปูบ่ งูหยัง งูกระปูน้อย โอ้ยฮ้อน หมวกก็บ่ได้เอามาก่อมัน หมวกก็ไม่ได้เอามามันเป็นบงอยู่กบบงอยู่เขียดบ่นี่เห็นหมอเนาะพี่น้องจ้านี่ นี่ เป็นเบา นี่เบานี่นี่สงสัยมันออกแล้วมันมานอนซื่อๆ เบากบเบาเขียด เป็นเบาอยู่นี่ กบเขียดเข้าไง กบเขียดเข้าไง จากมันเห่าไปสั่งดอก ควายขึ้นล่ะพี่น้องจ๋ามันคือสิขึ้นไหวแท้ กบเขียดเข้าไงแถวบ้านมนิสาหายากแล้วพี่น้องจ๋ากบเขียดเข้าไง บ่มีฮัดกบเขียดสิกิน มันเจงกระบงหมดล่ะ หูยังเสียนี่คือใหญ่แท้ โอ้ยยังกัดคอเนาะ มัดบ่ หมาก็ได้ยืนตากแดด ไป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  เข้าคอกเข้าคอกฮ้อน ไปไปไปทันว่ามันขึ้นเลยได้มัน มันบ่นอนดนได้ทันว่า ขึ้นคอกแล้วเด้อ พี่น้องจ้าเก็บบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้นะคะ มัดน้องควายก่อน มัดน้องควายก่อนมาแลงเนี่ยเอาออกเลี้ยงใหม่ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มัดควายก่อน มาแลงเนี่ยเอาออกเลี้ยงใหม่มันฮ้อน เอามันเข้าห่มก่อนเนาะ เอามันเข้าห่มก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเอามุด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  มุดโซ่ดู